หน่อยเจ็ดมันจะมาวัดคุณไม่มีปืน
ตันให้ ตันละตันละตันละ
โอ้โหโดนตันเหมือนกัน โอ้ไม่รอดเนี่ย
เอามาดีมาดีมาดีเข้ามาดีเข้ามาดี
เออกลับมาไกลกลับมา เออแล้วมีด้วยกล่าวตายอ่ะ รอ
เจอกันเว้ย
โคตรมั่วเลยเอ้ยของน้อยจังวะ
ไอ้มีนตันโอ้ของเยอะจัง ไอ้มีนตายโอ้โดนไอ้ตันไอ้มีนตาย
ของกูเพื่อนของกูของกู
ไม่ตาเลยภู
ของกูเพื่อนของกู โอ
เอาหน่วยมีนเล่นนี้ออน
โอ้ยของเยอะจัง
หลบได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยของเยอะจังคอมค้างยังพู
ยังปาระเบิดไปอีกมีนของเยอะ
เออ
<laughs>
เอ้ยของเยอะ
ไปมันจำมาแล้ว
You will not kill my
One enemy remaining.
โอ้โชคดีว่ะ
เออโชคดีวะ ทำไมเราไม่ได้ช็อตนี้มั้งวะ
อืม
โทษที
ถ้าเป็นกูเมื่อกี้นะมันยิงกูตายห่า